ขายก็ลำบากเนาะ
อืม
อย่างแม่ค้าขายขนมจีนคนนี้ค่ะเขาก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นแบบการขาย Delivery แทนค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่เขตตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็เห็นรถขายขนมจีนของร้านขนมจีนต้นก้ามปูเขาบอกว่าเป็นร้านดังประจำจังหวัดพิษณุโลกนะซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ COVID-19 เนี่ยก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนเข้าไปอุดหนุนกันนับร้อยนับพันคนเลยแสดงว่าเป็นร้านดังจริง
ครับ
แต่ว่าทางรัฐบาลตอนนี้เขามีการควบคุมการแพร่ระบาดร้านอาหารก็ต่างไม่สามารถขายแบบนั่งทานที่ร้านได้
อ๋อ
ซึ่งร้านขนมจีนต้นก้ามปูเองก็เป็นหนึ่งในร้านที่รับผลกระทบค่ะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขายมาเป็นรถขายขนมจีนแบบนี้เลย
อืม เคลื่อนที่ <laughs>
ตะเวนขี่ไปตามถนนตรอกซอกซอยต่างๆเอาเรียกว่า
ครับ
Delivery เสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเลยมีน้ำอะไรน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าเมื่อกี้แอบเห็นนะคะ
โอ้โฮ ครับ
โดยทางร้านขนมจีนต้นก้ามปูเนี่ยเขาก็หยุดให้บริการรับประทานที่ร้านมาตั้งแต่ 26 มีนาคมมีตั้งหลายน้ำยานะ
โอ้โฮน้ำเงี้ยวน้ำยาปลาช่อนนะครับเออ
ใช่แล้วค่ะและเมื่อ 1 เมษายนที่ผ่านมาก็เลยตัดสินใจค่ะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้บริการขายใส่ถุงกลับบ้านเท่านั้นและก็มีการเพิ่มบริการพิเศษเขาเรียกว่าขนมจีนต้นก้ามปูติดล้อให้พนักงานที่เคยทำงานในร้านเนี่ยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปขายขนมจีนขนมหวานและกับข้าวแบบใส่ถุงก็เร่ขายตามพื้นที่ชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกเขตบ้านชุมชนท่าโพและมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะส่วนขนมจีนน้ำยาอย่างที่บอกว่ามีหลากหลายน้ำยาด้วยกันทั้งน้ำเงี้ยวน้ำยาปลาช่อนน้ำยาปูแกงเขียวหวานไก่น้ำยาป่าและน้ำพริกค่ะโอ้โห
ครับ อื้อฮือ
ราคาไม่แพงนะพี่แบงค์ชุดละ39 บาทเท่านั้นเองหรือว่าใครอยากทานข้าวกล่อง49 บาทขนมหวาน30 บาทข้าวหวานเอาให้ครบค่ะ
โอ้โฮ นะครับอิ่มเลย
ที่สำคัญไม่ต้องเดินไปไหนออกมาหน้าบ้านซื้อแล้วก็เข้าบ้านไปรับประทานที่บ้านง่ายนิดเดียวค่ะซึ่งหลังจากเปิดให้บริการขายถึงหน้าบ้านได้ไม่นานโอ้ปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าค่ะ
<chuckles> ครับ
สะดวกไม่ต้องเดินทางแล้วก็ทางร้านเขาแจ้งเวลาด้วยนะเดี๋ยวผ่านพื้นที่นี้ตอนช่วงนี้นะอย่าลืมออกมายืนรอนะแล้วก็สั่งได้เลยผ่านทาง
อา
Facebook ของทางร้านซึ่งตอนนี้มันขายดีมากๆที่แบงค์เขาต้องเพิ่มจำนวนรถขายเป็น3คันแล้วจ้าโอ้แสดงว่าขายดีจริง
โอ้โฮ การตอบรับดีมาก
ใช่แล้ว
ตอนนี้ต้องถอยรถมาอีก2คันนะครับ <chuckles>
ส่วนใครที่ไปซื้อกับรถให้บริการไม่ทันไม่เป็นไรไปซื้อหน้าร้านก็ได้นะคะซื้อกลับมากินที่บ้านค่ะอยู่ที่ริมถนนศรีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์
อา
055 215 222 ค่ะ
โอ้โฮขนมจีนน้ำเงี้ยวนะถ้าแล้วก็จะมีแบบซี่โครงอ่อนกระดูกเนาะ
แล้วก็ผักสดนะแกล้มกันไป
เอ อมะเขือเทศหรือว่าทางเหนือจะเรียกมะเขือส้มลูกเล็กๆบางคนก็ใส่แบบอะไรนะตีนไก่ใช่ไหม
หลายคนชอบแบบนั้นโอ้โหพูดแล้วก็เปรี้ยวปากอยากกินหิวเลยค่ะ
อื้อฮื อ <chuckles> เปรี้ยวตลอดแหละพอคุยเรื่องอาหาร <chuckles> ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
<laughs> พูดเรื่องอาหารก็จะหิวตลอดแหละ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ